น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบกับสาวคำพ้อยเช่นเดิมค่ะ มีข่าวดราม่าอีกแล้วสำหรับบ้านฮัก AB ของซอแอนเฮานั่นเองพี่น้องคะเงินเขาได้ใหญ่ว่าแม่นเงินเจ้าเออพี่น้อง ขอเว้าพื้นเรื่องก่อนเนาะพื้นเรื่องก็คือ แฟนคลับบ้านฮัก AB เพิ่นจัดบอร์ดพี่น้องคะ จัดวิวบอร์ด Happy Birthday ซอแอนกลางใจเมืองกรุงเทพนะคะ พี่น้อง บ้านฮัก AB เนาะมันกับ อันไอเอารูปซอแอน เอาข้อความเอาอะไร Happy Birthday ซอแอนขึ้นมีบอร์ดใจกลางเมืองกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยาถึงวันที่ 7 กันยานะคะ พี่น้องคะ7 วัน 7 คืนเลยเด้อพี่น้องคะแล้วว่าค่าเช่านี้ทำเอาหลายคนก็คือแบบ บ้านเป็นบ้านฮักที่เหนียวแน่นมากพี่น้องคะแต่กับแบบนี้บ้านฮัก AB นี่สู้ใจขาดเลยทำเอาสาวแอนอรดีคือพี่แอนคือซอแอนของเรานะครับก็คือปลื้มกันเลยทีเดียวนะพี่น้องคะโอ้ยบ้านฮัก AB คือเหนียวแน่นมาก สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยู่ที่ MBK Center ค่ะ สามารถแวะชมแวะถ่ายรูปกันได้ พี่น้องคะขอเข้าประเด็นในเรื่องที่ดราม่าก่อนนะคะ เบิงพี่น้อง ไปด่าเพราะว่าไอ้หมอลำสตอรี่นะคะ พี่น้องคะเพจเพิ่นน่ะก็เอา เรื่องราวของซอแอนลง แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่าเอาตังมาเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าจะดีกว่า เพิ่นว่าพี่น้องคะ และก็ ทางเพจเนาะเพิ่นก็ได้ตอบไปว่า เด็กก็เลี้ยงอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่เลี้ยงคนละส่วนกันเลยค่ะ เอาจริง ๆนะคะ เงินของเขาจะทำอะไรมันก็คือสิทธิ์ของเขา ไม่ได้หาเงินช่วยเขาไม่ต้องสาระแนเออพี่น้องคะก็คือ ไอเพจหมอลำสตอรี่นี่คือเลิศค่ะพี่น้องคะคือเพิ่นบอกว่าเพิ่นตอบกับบ่เป็นเพิ่นด่าบ่เป็นแต่คันใช้คำที่ว่าเลิศแฮงพี่น้องคะไม่ต้องสาระแนออกความคิดเห็นทำชีวิตเราให้มันดีก่อนนะคะ มาบอกคนอื่นไม่เอาเงินตัวเองไปเลี้ยงเด็กก่อนทำไมต้องให้คนอื่นเริ่ม ไม่เริ่มจากตัวเองก่อนล่ะคะ ยังทำไม่ได้เลยไม่ต้องสาระแนมาสอนคนอื่น พิมพ์ร่วมแสดงความยินดีน่าจะดีกว่านะคะ ถ้าไม่ยินดีไม่น่าจะพิมพ์ดีกว่ามากเลยค่ะ พี่น้องคะ ถึงเรื่องนี้เนาะ หลายคนพี่น้องมันก็มีแบบอาจจะมีคนคิดลบมี FC ปสดสิมาโจมตีอยู่ตลอดนะคะ แต่กะ FC บ้านฮัก AB เฮากันเหนียวแน่นมากปกป้อง พี่น้องคะปกป้องอีหลีเพราะว่าเงินก็เป็นเงินที่ เงินก็ที่เป็นเงินที่แฟนคลับบ้านฮัก AB เพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขทางจิตใจเนาะพี่น้องคะที่เฮาน่ะได้เฮ็ดให้ ไอ้ศิลปินที่เฮาชื่นชอบ ถึงสิเป็นหลายบาทแต่ก็มันก็มีความสุขทางจิตใจพี่น้องคะยายนี่คือกันเป็นหยังเจ้า แสดงความยินดีกับผู้อื่นบ่เป็นติจะคือมาตีเว้าตีนั่นตีนี่ถึงว่าแบบ เอาเงินไปให้บ้านเด็กเลี้ยงเด็กกำพร้าจั่งซี้ดีกว่า เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นว่าบ่เลี้ยง เพิ่นเฮ็ดบุญบ่ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะ เพิ่นบ่เฮ็ด แต่นี่มันเป็นความสุขทางจิตใจ เฮ็ดให้ศิลปินที่เฮาชื่นชอบที่เฮามัก ถึงสิหลายบาทก็ซ่าง เงินเขายาย เจ้าไปยากหยังนำเขา เจ้าหานำเขาติ หาก็บ่ได้หาซ่อยเขาจักบาท ไม่ยาก พี่น้องคะ นักบุญทุนคนอื่นเพิ่นว่า พี่น้อง ชื่นชมคำตอบแบบ FC แต่ละคนนี่คือแบบโปะโปะใส่เลยนะคะ ว่ายายนี่เจ้าหุบปาก เจ้าอย่ามาสาระแนนะคะ และการนี้เนาะพี่น้องคะ แล้วก็แฟนๆ จัดใหญ่อีกแล้ว ก็คือแอนอรดี 4 จังหวัด บอร์ดพี่น้องคะ ขึ้นวิวบอร์ด 4 จังหวัด เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์แห่งวงการหมอลำ ที่แฟนคลับร่วมมือทุ่มทุนของขวัญพิเศษให้กับคนพิเศษ โดยก่อนหน้านี้วิวบอร์ดกลางกรุงเทพแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ล่าสุด ผุดมาอีกแคมเปญค่ะ สุดเซอร์ไพรส์ 6 กันยานี้ขึ้นวิวบอร์ดแอนอรดี Happy Birthday แอนอรดี พร้อมกัน 4 จังหวัดทั่วเขตภาคอีสาน เอ้ย พี่น้องคะ ตบมือสดๆ ให้บ้านฮัก AB เดี๋ยวนี้ จังหวัดที่ 1 นะคะ คือจังหวัดบุรีรัมย์ สี่แยกถนนพิทักษ์ จังหวัดที่ 2 จังหวัดนครราชสีมา สี่แยกพีกาซัด พีกาซัด จังหวัดที่ 3 ขอนแก่น ตลาดโต้รุ่ง ขอนแก่นค่ะ จังหวัดที่ 4 สุรินทร์ ถนนเทศบาล 1 ค่ะพี่น้องคะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญพิเศษเลยสำหรับแฟนคลับมอบให้ซ้อแอนของเรานะคะ และก็หาบ่ได้บ่อยพี่น้องคะ ที่แฟนคลับจะมาร่วมจัดกิจกรรมให้กับศิลปิน พี่น้อง เป็นอะไรที่ตื้นตันใจแทนแฮงพี่น้องคะ นอกจากบ้านนี้นะคะจะซัพพอร์ตศิลปินในทุกรูปแบบแล้ว ยังเป็นบ้านที่อบอุ่นมาก พี่น้องคะ บ่แปลกดอกที่เพิ่นนี่สิฮักบ้าน AB ฮักแอนอรดี ฮักพี่บอยศิริชัย พี่น้องคะ เพราะว่าเป็นคนแบบเป็นศิลปิน เป็นบอสที่ซัพพอร์ตลูกน้อง ซัพพอร์ตให้ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจกับแฟนคลับทุกคนเลยค่ะพี่น้องคะ คือจั่งซ้อแอนเพิ่นว่าแหละค่ะ ไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีซ้อแอนในวันนี้นะพี่น้องคะ เพิ่นก็อยากให้แบบ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งสำหรับวันเกิดของซ้อแอนอรดี ก็คืออยากแฟนคลับก็คืออยากจัดหนักจัดเต็มให้เลยทีเดียวนะคะพี่น้อง โอ้ย ข่อยเงิด และก็ข่อยเงิดในแบบแฟนคลับเพิ่นซัพพอร์ตสนับสนุนดีมาก แล้วใครที่พูดข่าวซ้อแอน พูดข่าวบอสบอย พูดข่าวบ้านฮัก AB ก็คือ เพิ่นก็มาร่วมแสดงความชื่นชม คอมเมนต์ในคลิปที่เฮาได้เว้าถึง กล่าวถึงซ้อแอนของเฮาออกมานะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ มาบอกให้ฟัง มีทั้งข่าวดีแล้วก็มีทั้งข่าวที่แบบเป็นปสดแฮงสำหรับ FC ผู้นี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละก็เว้าซับทั้งข่าวดีทั้งข่าวบ่ดีทั้งข่าวดราม่านี่แหละค่ะ ข่อยงืด ข่อยแบบข่อยเลื่อนไปเห็นเนาะพี่น้องคะ จั่งใดมาว่า เอาเงินไปให้เด็กน้อยกำพร้ายังสิดีกว่า เพิ่นเฮ็ดอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอยู่ Happy Birthday ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็อยากจัดความอลังการ ความยิ่งใหญ่ ความที่มีความสุขทางจิตใจให้กับซ้อแอนของเรานะคะพี่น้อง สำหรับยายอันนี้ที่มาเห็นแล้วก็ไปเม้นว่าเด้อ ขอให้เจ้าคิดใหม่สา มันย้อนแย้งกันแฮง เพราะว่าเงินก็เงินเพิ่น เจ้าอย่าไปสุงสิง อย่าไปติ อย่าไปเตียนเพิ่นเถาะค่ะ เฮ็ดชีวิตเจ้าให้มันดีซะก่อนยาย เฮ็ดให้มันดีซะก่อน เจ้าจั่งไปบอกผู้อื่น ที่จะบอกผู้อื่นว่าเอาเงินไปบริจาคเด็กกำพร้าดีกว่าที่จะมาทำอะไรขึ้นวิวบอร์ดเสียเงินหลายตังค์ ข่อยถามแน่ เจ้าได้เฮ็ดบ่ บ่แม่นว่าสิมาคอมเมนต์มั่วซั่วจั่งซี้ พี่น้อง ข่อยอ่านข่อยก็สูน แต่กะนี่แหละ วันที่ 6 กันยานี้เนาะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของซ้อแอนอรดี ก็ขอให้ซ้อแอนนะคะ มีความสุขมากๆ คือแบบทำอะไรก็คือปังๆ แล้วก็รอชมน้องโรเล็กอยู่นะคะ ซ้อแอนทำอะไรก็มีแต่คนรักนะคะ ถึงจะแบบมีดราม่าบ้าง ก็ขอให้ซ้อแอนข้ามผ่านไปได้ คือพี่น้องคะ ตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่แต่งงานมา ซ้อแอนนี่คือแบบมีข่าวดราม่าเยอะมาก เยอะจริงๆ จนแบบ โอ้ย ซ้อแอนกับบอสบอยคือข่าวดราม่าหลายอีหลีพี่น้องคะ แต่ก็ผ่านมาได้นะ เพราะว่าแฟนคลับ FC ก็คอยซัพพอร์ตสนับสนุนนะคะพี่น้อง เป็นแบบเป็นเกราะป้องกันดีๆ เนาะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้แล้วก็มีข่าวมาเม้าท์มอย มาเว้าพูดคุยกัน เรื่องของบ้านฮัก AB แล้วก็เรื่องของยายอันนี้ที่ได้มาเว้าในเพจหมอลำสตอรี่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ